มื้อนี้สิพาเฮ็ดก้อย
พี่ฝ่ายสามารถเฮ็ดก้อยอีหยังโรงงานเฮาบ่ได้มีคงปอกเครื่องปรุงน้ำปรุงน้ำปลาปลาแดกชูรสก็บ่ได้เอามา
มันคือน้ำปรุงอเนกประสงค์ ปรุงได้ลาบได้ก้อยได้ทำน้ำจิ้มได้สี่สิบห้าเฮ็ดก้อยสุ่ม ตัวนี้มันเป็นสูตรเข้มข้นนะ ใครชอบแบบเข้มข้นไม่ต้องผสมน้ำแต่ถ้าใครแบบว่าชอบแบบว่าบ่อยากเข้มข้นแห้งกับผสมน้ำลงไป แต่ว่าตัวนี้เขาบ่ต้องผสมน้ำซ้ำนี่พ่อนี่ ตัวเนี้ยมันเป็นตัวตั้งต้นความนัว ความนัว
คือความแซ่บอยู่นี่เลยบ่
แมนความนัวนี่ปรุงยากแห้งเด้น้อยผู้ใดที่ชอบใส่ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เอาน้ำปลาใส่ เดี๋ยวชูรสใส่ เดี๋ยวก็เอาน้ำตาลใส่
เออ ผมผู้หนึ่ง
แม่นว่า
เฮ็ดบ่แซ่บก็คือกินไม่น้ำปรุงไปพร้อม
เติมไปเติมมาเติมมาใครอึงลึงเอาอย่างนี้ แค่ฝาเดียวหนึ่งทัพพีพอจบเอาราดลงไปเลย
เรียบร้อยใส่ยังอีกบัดนี้
ใส่ใส่พริกบักพายเข้าไปใส่ข้าวคั่วด้วย ถ้าเป็นก้อยนี่ก็ต้องใส่ข้าวเอ้ยถ้าเออถ้าเป็นก้อยก็ต้องใส่ข้าวคั่วลงไปเอาใส่
จักสิหอมเนาะ
แมนหอมข้าวคั่วนี่ข้าวคั่วนี่ตำเองนี่ยังไม่ต้องหอม
อุ้ยหอมแล้วไป ใส่นิดเดียวก็พอเพราะว่าตัวน้ำจิ้มปรุงรสอเนกประสงค์เราเติมความเปรี้ยวให้แล้วเรียบร้อยครับ
อ่ามัน เว้ยเป็นตาแสบเลยได้นี่ต้นหอมซอยใส่เข้าไป
อ่า
นี่
หนัง
เออ ชิมดู
อืม
อันนี้คือจบครบ ผู้ใดสิไปให้ผู้ใดสิไปหน้าก้อยไข่มดแดงก็ได้เสียเอาไปเฮ็ดลาบก็ได้
อืม
เพราะว่าตัวนี้คือมันเพิ่มมันเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเป็นตัวตั้งต้นความนัวให้แล้ว
เด็ดความนัวอยู่ในนี้
อ่ะหนึ่งขวดปกติ สามร้อยเก้าสิบห้า บาทแต่วันนี้นะคะ เป็นช่วงเปิดตัวสินค้าใหม่ครบจบความนัว แค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ ซื้อหนึ่งขวด ให้อีกหนึ่งขวด
นี่
ราคาเดิม สามร้อยเก้าสิบห้า บาท ส่งฟรี มีปลายทางไหม
มีปลายทางให้พร้อม
อ่า